มีทางบ้านถามมาว่า เพื่อนสูบบุหรี่ มีคนฟ้องครูจนต้องโดนไล่ออก คนฟ้องบาปไหมคะ อยู่ที่ใจของเขาคุณโยม ถ้าหากว่าเขาเห็น นักเรียนสูบบุหรี่แล้วก็มันผิดระเบียบโรงเรียนเลยไปบอกให้ครูรู้ เจตนาคืออยากจะให้มีการแก้ไขเพื่อจะได้ดีขึ้น ถูกต้องตามระเบียบแล้วคนนั้นเองก็จะได้ไม่ทำพฤติกรรมอย่างนี้ต่อไป ถ้าคิดอย่างนี้เนี่ยไม่บาป แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบหน้าคนนั้น พอเห็นปั๊บเดี๋ยวจะไปฟ้องครูนะ จะได้โดนเล่นงาน เดี๋ยวโดนไล่ออกไปให้สะใจไปเลยเนี่ย ถ้าใจเนี่ยมี เจตนาที่ไม่ดีอย่างนี้แล้วก็เขาก็จะมีส่วนบาปด้วย เจริญพร